ทั้งแบงก์ชาติทั้งรัฐบาลต่างก็ล้ำกันไปล้ำกันมา ไม่ทราบว่าอาจารย์สมชายเห็นเช่นนั้นหรือไม่
ในแง่หนึ่งก็คือว่าถ้ามองจากแบงก์ชาตินะครับสิ่งที่เขามองก็คือเขากำลังมองในลักษณะว่าสิ่งที่ทางด้านของรัฐบาลทำนั้นจะไปกระทบกับเรื่องของปัญหาทางเศรษฐกิจมหภาคหรือเปล่า นะครับซึ่งส่วนหนึ่งก็เกี่ยวข้องกับบทบาทของแบงก์ชาติด้วยครับเพราะแบงก์ชาติของบทบาทด้านหนึ่งคือการเงินด้านหนึ่งคือด้านเสถียรภาพทางการเงินเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาตื่นมาก็เป็นบทบาทของเขาเพราะว่าบอกว่าเพราะว่าไอ้ตัวดิจิทัลถ้ามองแล้วมันเป็น one shot แล้วก็สามารถสร้างหนี้สาธารณะซึ่งมันเกิน60แล้วจาก62เป็น64เพราะฉะนั้นถ้าว่ากันไปแบบนั้นนะครับก็หมายความว่าเขาก็คงจะเรียกว่ามีสิทธิ์ในการที่จะเป็นการพูดในลักษณะอย่างนั้นโอเคนะครับแต่ขณะเดียวกันทางด้านรัฐบาลก็โจมตีแบงก์ชาติผมก็บอกว่ารัฐบาลก็มีสิทธิ์พูดอันนี้ก็ให้เกียรติกับรัฐบาลนะครับมันมีสิทธิ์พูดว่าอะไรผมไม่เห็นด้วยกับคุณนะครับเหมือนกับที่ไบเดนอ่ะมาไม่ผมไม่ได้เห็นด้วยกับคุณเพราะอยากให้มีการลดดอกเบี้ยอะไรตรงนั้นในกรณีผมก็คิดว่าต่างคนต่างมีสิทธิ์ครับที่จะอะไรครับที่จะ แสดงความเห็นอันนี้ผมไม่ว่ากันเพียงแต่สิ่งที่ต้องการก็คืออย่าให้คำพูดนั้นกลายมาเป็นการกระทำนะครับอันนี้สำคัญมากการพูดกันไปการกระทำเพราะการกระทำนั้นหมายความว่าในที่สุดเมื่อมีการกระทำอย่างใดอย่างหนึ่งอันนั้นอาจจะกระทบกับพวกเราแล้วเช่นยกตัวอย่างง่ายๆครับมีการกระทำเฮ้ยเราไม่พอใจแต่นี้รัฐบาลไม่ได้พูดนะครับแต่หมายความว่าสมมุตินะครับว่าเกิดมีความไม่พอใจทำอย่างบางประเทศเฮ้ยผมไม่เห็นด้วยเพราะคุณไม่มีนโยบายเหมือนผมให้คุณลดดอกเบี้ยคุณก็ไม่ลดในที่สุดผมทำไมครับนะครับอย่างในบางประเทศให้ออกเลยหรือกดดันให้ออกอันนั้นครับเป็นสิ่งที่ไม่ควรจะทำเพราะนั่นหมายความว่าตัวนี้จะนำไปสู่ผลกระทบต่อประชาชนเพราะสิ่งที่พูดไม่เป็นไรวิจารณ์ซึ่งกันและกันแต่พอทำปั๊บเนี่ยนั่นหมายความว่าในกรณีก็จะเกิดประเด็นปัญหาว่าการถ่วงดุลนะฮะในแง่รูปธรรมหายไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นในกรณีต่างคนต่างว่าผมเช่นว่าอะไรครับนะครับมีสิทธิ์ว่าผมไม่เห็นด้วยอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับแต่สิ่งที่จะต้องมากระทบก็คืออย่าให้การพูดในกลายมาเป็นการกระทำซึ่งการกระทำนั้นจะทำให้หลักการของการถ่วงดุลมีปัญหาตรงนี้ต่างหากครับที่ประชาชนจะต้องคำนึงถึงครับ
ครับ ครับ แสดงว่าอาจารย์สมชายกำลังมองอยู่ว่าสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นตอนนี้มันก็เป็นเพียงแค่วิวาทะ
ใช่ใช่
ว่ารัฐบาล
อันนี้แฟร์แล้วแต่สิ่งที่อาจจะทำให้แฟร์ไม่แฟร์นิดๆเช่นบอกว่าเฮ้ยผมมีสิทธิ์ที่จะพูดแล้วก็อะไรครับไม่ได้ทำเป็นการกระทำการกระทำมีสองแบบครับสร้างแรงกดดันทางอ้อมกับทั้งทางแรงกดดันทางตรงไอ้ทางตรงมันเห็นชัดแต่ไอ้ตัวกดดันทางอ้อมก็ไม่ควรจะทำนะครับเพราะกดดันทางอ้อมเนี่ยมันก็เป็นความกดดันที่มีผลทางแง่ของการกระทำแล้วเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมพูดนะถูกต้องในระดับหนึ่งคือพูดแต่ต้องไม่มีความกดดันทั้งทางตรงและทางอ้อมครับ
ครับ wording คำนี้ล่ะมันแรงไปไหมถือว่าเป็นการกดดันแล้วก็มันล้ำเส้นเกินไปไหมที่บอกว่าแบงก์ชาติเนี่ยคือตัวถ่วงความเจริญ
อันนี้ผมยังไม่อยากจะออกความเห็นว่าในกรณีผมยังคิดว่าในกรณีของเขาก็มีสิทธิ์ในออกความเห็นอันนี้ผมจะไม่ว่านะครับว่ามีสิทธิ์ไม่ออกว่าเพียงแต่อย่าให้สิทธิ์ต่างๆเหล่านี้และนะกลายมาเป็นเรื่องของไม่ใช่วิวาทะแต่เป็นแรงกดดันนะครับทางอ้อมซึ่งตรงนี้แรงกดดันทางอ้อมเนี่ยนะมันอาจจะเรียกว่าเป็นมากกว่าที่ผมได้ยินที่ตรงนี้แต่อย่างน้อยที่สุดการได้ยินแบบนี้มันก็เป็นสิ่งหนึ่งสำหรับคนบางคนอาจจะไม่บอกว่าไม่ควรจะทำนะครับหรือทำนองนี้แต่ผมก็คิดว่าโอเคนะครับตอบกันคนละหมัดกันแล้วกันแต่ขณะเดียวกันอย่าให้ตรงนี้นำไปสู่หลักการที่สำคัญที่สุดและเป็นหลักการที่ประเทศไทยนะครับอยู่รอดได้ทุกวันนี้ส่วนหนึ่งก็เพราะว่ามันมีหลักการของการถ่วงดุลแม้ว่าครั้งหนึ่งในอดีตนะครับก็ตอนนั้นยังไม่มีกฎหมายพรบแบงก์ชาติแบงก์ชาติก็ถูกกดดันให้ออกจำได้ไหมสมัยไม่ต้องออกนะ รัฐมนตรีให้ออกไม่อยากให้เกิดเพราะว่าประเทศในหลายๆประเทศที่มันมีการกดดันแบบนี้พอหลักการถ่วงดุลหายไปคนที่ตกฐานะลำบากคือประชาชนครับแต่ช่วงที่กดดันเนี่ยคนไม่รู้แต่มาเห็นในตอนหลังครับเพราะสิ่งต่างเหล่านี้ก็เป็นส่วนที่ผมคิดว่าหลักการของการถ่วงดุลส่วนวิวาทะนะครับผมก็จะไม่ว่าจะว่าปันไกลกันแต่ว่าอย่าให้วิวาทะกลายเป็นการกระทำการกระทำที่เห็นชัดตอนนี้ยังไม่ชัดเรื่องของโดยตรงนะครับแต่ที่กำลังทำอยู่ในบางเรื่องมันอาจจะถูกมองว่าเป็นการกระทำลักษณะกดดันทางอ้อมได้ นะครับซึ่งในกรณีนี้ก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจครับ
ตอนนี้มีลักษณะกดดันทางอ้อมบ้างไหมฮะเท่าที่อาจารย์มองเห็น
อันนี้ก็พูดง่ายๆนะจะเรียกว่าถือกดดันทางอ้อมหรือเปล่าอันนี้สำหรับผมผมไม่เคยรู้สึกอะไรนะครับแต่สำหรับบางคนก็บอกว่าไอ้นี่คุณนะครับ ช่วยลดหน่อยนะครับไอ้ตรงนี้ทำไมไม่ลดลดหน่อยลดหน่อยนะครับบางครั้งเราจะสังเกตดูคุณว่าต่างกันนะครับ เฮ้ยผมคิดว่าคุณควรจะลดนะครับกับอีกส่วนหนึ่งให้คุณลดหน่อยนะครับแล้วก็อะไรครับให้เอกลักษณ์เตือนอยู่บ่อยๆให้คุณลดหน่อยผมว่ามันจะมีความรู้สึกแตกต่างกันบ้าง นะครับแต่ขณะเดียวกันก็ดูตัวทั่วไปอาจจะไม่ได้กดดันแต่สำหรับบางครั้งการพูดหนึ่งครั้งอาจจะไม่ใช่กดดันแต่การพูดหลายครั้งและมีหลายจุดอาจจะถูกตีความว่ากดดันทางอ้อมได้ซึ่งอันนี้เป็นดุลยพินิจของแต่ละคนครับ